สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่องพลายกันนะครับ วันนี้ก็ขอแรงพ่อใหญ่นะครับ ผมเพื่อเอาไม้นะครับ ไปก่อไฟให้พ่อใหญ่นะครับ เพราะว่า กลางคืนอากาศหนาวนะครับ ผมก็เลย ขอแรงพ่อใหญ่นะครับ ผม จะได้ก่อไฟให้พ่อใหญ่พิงแล้วก็ได้นิสงจากพ่อใหญ่ด้วยครับ ถึงคนด้วยนะครับ ผม ลุยกันเลยครับผม
ค่ะ วันนี้ควานเลนจะขอแรงพ่อใหญ่ค่ะ เพื่อเอาไม้นะคะ ไปไว้ ก่อไฟให้ความอบอุ่นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวมากค่ะ หนาวจนพ่อใหญ่ขาสั่นเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าฟืนที่เอาไว้ก็หมดแล้วค่ะ
นี่ก็เลยขอแรงพ่อใหญ่หน่อยครับผม
ก็เป็น ท่อนฟืนที่เก่าแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าหลายปีแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
ก็
นี่ใหญ่นี่แล้วมามา
ฟืนอยู่ข้าง
มา
แปลงหญ้าของพ่อใหญ่เองค่ะ
มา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 
พ่อใหญ่ก็จะกินหญ้าก่อนเติมพลังก็หญ้าของพ่อใหญ่ค่ะ <chuckles>
มามามา
พ่อใหญ่บอกว่าขอเติมพลังก่อน
มามามานี่เนาะ
ว่า พ่อใหญ่ปลูกไว้แล้ว
มามามา มานี่เนาะ ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยครับผมพ่อใหญ่ เอาล่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ก็จะเป็น ท่อนไม้นะคะที่เก่าแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ก็จะอยู่ข้างแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ของเราเองนะคะ นี่ค่ะแปลงหญ้าของพ่อใหญ่
ขอแรงหน่อย แป๊บเดียวครับไม่หนักเท่าไรครับผม
ว่าอากาศหนาวมากเลยค่ะ 2-3 วันมานี้ค่ะ พ่อใหญ่ เอาไปก่อไฟค่ะไว้ให้ความอบอุ่นกับร่างกายเพราะว่าอากาศหนาวมาก พ่อใหญ่จะทำยังไงคะ พ่อใหญ่มีความสามารถค่ะ
เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ถ้าสู้ยาวเกินไป
พ่อใหญ่เขารู้ค่ะ
สู้ยาวไปครับ
ควานเลนไม่รู้งานเท่าพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ว่าให้
โอ้ย เยอะขาไหม
ผูกโซ่ให้สั้นกว่านี้ค่ะ ควานเดนเตรียมก่อนนะคะ พ่อใหญ่ก็เติมพลังก่อนค่ะ ค่ะดูความสามารถของพ่อใหญ่ค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า แปลงหญ้ากับ บ้านเราก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ อะไรคะ
เตาครับเตาครับ
อ๋อ พ่อใหญ่ว่าจะเอาขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวนะคะ ติดเตาค่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่
นิดนึงโหได้นิดนึงครับ โอ้โห พอ
โอ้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 
ครับพอแล้วครับพอแล้วโอเคครับผม
พ่อใหญ่ว่า
จิ๊บนะครับผม
จะเอาไปไกลอีกแค่ไหนบอกพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ว่า
สวัสดีครับ FC นะเด้อ สวัสดีครับยังดูเห็นไหมปะ ไม่ใช่ปะโอ้ย
<laughs>
โอ้ยคนละอย่างนะลืมพอครับผม หมดทุก ดีครับก่อนเสียงครับก่อนครับ ครับเลย เฮ้หมดทุก เฮ้ปะไม่ปะ คนละอย่างลืมนะครับลืมนะครับลืมคนละอย่างครับ ไม่ใช่ถอยปะ
เอาลงมาพอแล้วค่ะ
พอแล้ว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  ลงแล้วถูกไป เฮ้ยถอย ให้พี่ใหญ่ทำงานหน่อยนะครับเพราะว่า
ก็ให้
แกมีน้ำมันเยอะครับโบน้ำมันเยอะรวยก็เลยให้พี่ใหญ่ใช้งานพี่ใหญ่หน่อยนะครับผม ครับหลังจากที่ พี่ใหญ่ทำงานเสร็จนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้พี่ใหญ่กินนะครับผมจะได้มีกำลังวังชาครับโอ้หิวแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอา ไว้ให้พี่ใหญ่กินก่อนนะครับผม ที่เรา
ให้พ่อใหญ่ทำงานเมื่อสักครู่ค่ะ
ครับไม่ใช่เป็นการทรมานแต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่าพ่อใหญ่มี
ความสามารถค่ะ
ความสามารถพิเศษนะครับผม
พ่อใหญ่มีความสามารถนะคะที่เอามาก็เพื่อเอามาก่อไฟนะคะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเพราะว่า ช่วงนี้อากาศหนาวมากค่ะ
ของหวานกินของหวานหน่อย จะได้น้ำมันออกเยอะกินของหวานหน่อยดีครับก่อนเร็ว ดีครับก่อนหรือยังดีครับก่อน ดีครับก่อน เดี๋ยวเราก็จะก่อไฟให้ตอนนี้นะครับ เราก็ กำลังจะก่อไฟนะครับสร้างความอบอุ่นให้กับพ่อใหญ่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้อากาศก็ เริ่มเย็นแล้วครับแล้วก็เริ่มจะค่ำด้วยนะครับผม
เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ
เริ่มจะหนาวแล้วครับ วันนี้น้องคิมอมก็มาทำการบ้านนะครับผิงไฟด้วยนะครับผม ได้อานิสงส์จากไฟที่พ่อใหญ่นะครับผม วันนี้นะครับพ่อใหญ่ต้องลงมือทำงานด้วยตัวเองเลยนะครับวันนี้นะครับผม
พ่อใหญ่ เพราะว่าเสบียงของเราหมดแล้วค่ะ
เพราะว่าเสบียงของเราหมดนะครับวันนี้ก็ต้อง
หลายวันแล้วค่ะ
ขอแรงพ่อใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับ พ่อใหญ่ก็ตกมันอยู่นะครับแต่ก็ สามารถสั่งได้นะครับก็พาไปทำงานได้นะครับผม
ได้นะคะ นะ
แต่ก็ไปเหงานไม่ได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับ โควิดทำพิษนะครับผมรอบสองนะครับ
เขียนตามคำบอก
ถึงมีงานแล้วก็ไปไม่ได้นะครับผมเราก็ไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่ก็ตกมันครับแต่ว่า พ่อใหญ่ก็ใจดีนะครับผม
อ่ะเขียนได้แล้ว ใส่ถุงมือ
ก็ ล้างแผลได้เหมือนเดิมนะครับผม
ใส่ถุงมือเขียนหนังสือ
ดูคิมออมครับ หนาวมากนะครับใช้ถุงมือเขียนหนังสือนะครับผม
จะเขียนได้แล้วลูกถุงมือ ฮะหนูจะเขียนได้เหรอ
เขียนได้ไหมครับคิมออม
ใส่ถุงมือเขียนหนังสืออะลูก ไหนลองสิ เขียนตามคำบอกใช่ไหม อ้าว
คุณครูก็จะให้การบ้านนะครับ
กา กาลูกกา
คิมออมมาทำที่บ้านนะครับผมอาทิตย์หนึ่งก็จะให้ไปส่งครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้
พี่โอมให้ ไป ทำที่บ้านนะคะแต่ไม่ยอมค่ะ
ครับอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
รับปากว่าจะทำให้ได้ทำให้เสร็จก่อนที่ จะมีชุดใหม่มาค่ะการบ้าน
ครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดู
กาแฟลูกกาแฟ
อาการตกมันของผู้ใหญ่ครับออกเยอะแค่ไหนนะครับผม อ๋อ อ๋อ นะครับเก้มผู้ใหญ่ครับนิดเดียวซึมๆแค่นั้นครับผม ออกมาเยอะนะครับผมผู้ใหญ่ครับ ออกแค่นี้นะครับแต่ยังมากก็ยาวไม่ถึง ปากนะครับผม แต่ก็นิสัยดีเหมือนเดิมครับผม ทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ
กาแฟ โอแฟกาแฟ โอ้ยน้องเขียนใส่ถุงมือเขียนกันบ้าน
น้องคิมออมก็กำลังทำการบ้านอยู่ครับขมักเขม้นกับการทำการบ้านอยู่นะครับผม
ความสามารถนะใส่ถุงมือเขียนหนังสือ
ครับความสามารถครับใส่ถุงมือ เขียนการบ้านนะครับ
เพราะว่าหนาวมากเลยค่ะ
หนาวมากเลยนะครับช่วงนี้
โอ้เดี๋ยวแม่จะหาถุงเท้าใส่ให้ ตอนนี้แม่ก่อไฟให้พ่อใหญ่ก่อนลูก
ตอนนี้ไฟก็ ลุกแรงแล้วนะครับผมก็
ขาลูกขา
สร้างความอบอุ่นให้กับพ่อใหญ่พอดีนะครับ ว่าลืมจะค่ำแล้วนะครับผม
ตอนเช้าก็จะลุกมา ดูไฟใหม่ค่ะ
ครับตอนเช้าก็
ช่วง เช้าตรู่
จะลุกมาดูไฟให้พ่อใหญ่นะครับทุกเช้านะครับผม คุณก็ได้ผิงไฟกับพ่อใหญ่ด้วยนะครับ
ได้อันนี้ส่งจากพ่อใหญ่นะคะ
ได้อานิสงส์จากพ่อใหญ่ด้วยนะครับผม
อันนี้พ่อใหญ่ ลงทุนเองเลยค่ะ
ครับ นี่พ่อใหญ่ต้องลงทุนเองเลยนะครับวันนี้
ไหนลูกให้ถูกต้องแล้ว
หนูเขาไม่ สาว
ขาขา
พอใคร จะ
ชิวอ่านให้ FC ฟังสิคะอ่านได้ไหมคะ
ค่ะ เอา
ชิมอม
ไปไหนนี่หนังสือหนู
อ่านให้ FC ฟังที่คำสองคำอ่านได้ไหมคะ
เนี่ยที่หนูเขียนแล้วลูกไหน
อันที่หนูเขียนแล้ว
นี่อ่าน
อ่านคำสองคำให้ FC ฟังสิ
ไหนคะ
อ่านได้ไหมคะ
นั่งดีๆค่ะ โอ้ย
ขืนกล้องครับ อ้าว อ่านสิคะ
กะกะทิขยะค่ะขะนะจะชนะ ชนะตะกร้า ตะไคร้ตะปูทะเลทะเราะ พระ พระระ พระโร มะเขือมะไฟ มะละกอมะลิ ปะตูสะบูสะดืออะไร
เก่งมากเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ให้ FC ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆไว้นะคะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ดีค่ะ